สวัสดีครับ และก็ท่านรองทั้งสองท่าน
และต้องกราบสวัสดีในค่ำคืนนี้นะคะรางวัลเหรียญทองคำที่เราได้รับจากการแข่งขัน Chelsea Flower Show ในปี 2015 ที่ผ่านมานั่นเองค่ะ Is our multi-award ได้เลยค่ะ
6 ปีซ้อน ณ กรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ ปี 2010 Reflections of Asia คือการสร้างภาพสะท้อนของเอเชีย ทั้งในด้านวัฒนธรรมและด้านพืชสวน ดอกไม้ที่บานทั่ว ปี 2011 Fantastic Thailand คือประเพณีอันน่าตื่นตาตื่นใจ และความมีชีวิต
หน้ามาหนึ่งสอง